<laughs> แบบลูกศรเชิงเชิงเชงเชงเช,ช,ชถูกจ้ะยัยทายแล้วค่ะโอ้โหล้นหลามาค,นานาค่ะคะแนนทายน่าจะคณสิบอูคือคนดโอ้ยหนูยิงงิงเบกอยู่โอ้ยหนีงิงงิงเบกอยู่โอ้ยหนยงิงงิงอยู่ ของพี่อยู่ยี่โอย o u คืออะไร y o u ้ o u คือขวาโอ้โหสามสิบแปดชูแอ้วก็ำงานอย่างรวเร็ว